จะให้คุณผู้ชมไปช่วยพิสูจน์กันนะครับว่ามันมีภาพปริศนาติดวิญญาณหรือเปล่า
ตะกี้ใช่ไหม
ตะกี้ที่พี่จูนเกริ่นเอาไว้คุณผู้ชมครับคือเขาไปเที่ยวนะฮะสาวคนนี้เนี่ยไปกับหนุ่มให้หนุ่มคนหนึงถ่ายรูปให้ปรากฏว่าถ่ายรูปคู่กับพญานาคแต่
เออ
ตรงท้องพญานาคเนี่ยเหมือนมีขา หรือมีอะไรเอาคุณผู้ชมไปดูพร้อมๆกันเนี่ยดูตรงนี้
หรือเป็นขาพญานาค
ไม่แน่ใจปกติพญานาคไม่มีขานะพี่ไม่มีขาแต่รูปนี้เนี่ยพญานาคมีขา
เออ เออ
แต่ดูลักษณะแล้วไม่น่าจะใช่ขาของพญานาคแน่นอน
ครับ
แล้วไม่ใช่แค่ขาคุณผู้ชมลองดูกระเถิบขึ้นไปข้างบนนิดนึงฮะ
อ้าวว่ามา
มันลักษณะเหมือนกับว่าเป็นเงาของคนเนี่ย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  อารมณ์เหมือนประมาณ ที่ผมเห็นตรงนี้นะผมรู้สึกเลยว่ามีพระพุทธรูปอยู่ข้างหลังหรือเปล่า เนี่ย แล้วแบบเหมือนใส่สบงใส่จีวรอะไรอยู่แบบนี้นะครับ ก็เจ้าของภาพก็ระบุข้อความไปบอกว่าไปไหว้พญานาคแล้วถ่ายมาติดแบบนี้คืออะไรครับ
อืม
ทันทีที่โพสต์ไปนี่คนเข้ามาคอมเมนต์กันบานเลยนะฮะเขาบอกว่าโอ้ย ก็ติดขาพญานาคสิครับก็ถ้าหากว่าเราไปถ่ายรูปกับพญานาคก็ต้องเป็นขาพญานาคถ้าคุณไปถ่ายรูปกับสไปเดอร์แมนคุณก็ต้องเห็นขาสไปเดอร์แมนไง <laughs> มีติดตลกนะฮะซึ่งบางคนก็บอกว่าเอาก็ต้องดูดีๆนะเป็นคนอื่นหรือเปล่ามีคนอีกฝั่งหรือเปล่าแต่บางคนก็บอกว่ารูปนี้เนี่ยมันอยู่ในเพจตลกมาตั้งนานแล้วมีคนอยู่ข้างหลังอะไรประมาณนี้ แต่ทีมข่าวของเราไม่ลดละความพยายามนะครับก็อยากจะรู้อ่ะก็เลยไปถามผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับภาพอะไรประมาณนี้ก็เลยโทรไปหาคุณอ๊อดบัณฑิตทองดีนะครับวิดีโอคอลไปเลยนะฮะบอกว่าพี่อ๊อด ช่วยวิเคราะห์หน่อยสิ ว่าไอ้ภาพนี้สรุปแล้วนี่มันภาพติดวิญญาณหรือเปล่าเชิญพี่อ๊อดหน่อยครับ
อืม
ที่ผมได้เห็นก็คือภาพของผู้หญิงคนหนึ่งถ่ายรูปคู่กับรูปปั้นองค์พญานาคนะฮะแล้วก็ทางใต้องค์พญานาคก็จะมีรูปเหมือนมีขาคนยืนอยู่อะไรเงี้ยนะฮะซึ่งซึ่งอันเนี้ยผมว่าง่ายมากก็ต้องบอกเลยว่าผมว่าไม่ได้มีการตัดต่อแน่ๆครับเข้าใจว่าไม่ไม่ได้มีการตัดต่อแต่ว่าน่าจะเป็นบังเอิญอาจจะมีใครวางอะไรไว้นะครับอะไรไว้เหมือนเช่นด้ามจอบด้ามเสียมแล้วก็มัน แล้วก็เดินสายกระทบจากด้านหลังนะครับด้านหลังที่กระทบกระทบเข้ามาแล้วมันเป็นเงาทำให้ดูรู้สึกเหมือนกับมีขาคนซึ่งมันเป็นเรื่องบังเอิญที่ที่เกิดขึ้นได้ง่ายมากครับอะไรแบบนี้เพราะว่า ไอ้ท่อนๆขาขาอะไรเงี้ยมันมันมันเป็นรูปทรงที่ค่อนข้างจะสากลมากมันไม่ไม่ได้เป็นรูปทรงที่ที่แบบว่าเด่นชัดว่านี่คือขาคนและอย่างการยืนของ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 ขาอันนั้นที่คนเข้าใจเป็นขาเนี่ยมันดูลักษณะเหมือนพอยเท้าด้วยซ้ำไปนะฮะซึ่งผมว่ามันไม่มีความจำเป็นที่ถ้าเป็นรูปติดวิญญาณแล้วเราวิญญาณตนนั้นจะมาพอยเท้าผมว่ามันเป็นเรื่อง ที่ที่น่าจะผิดปกตินะครับเพราะฉะนั้นขอฟันธงว่าอันนี้คงเป็นวัสดุอะไรสักอย่างนะครับที่เป็นเป็นเป็นท่อนๆสองท่อนวางหลังองค์พญานาคแล้วก็มีแสงตกกระทบทำให้ดูเหมือนรูปของขาของขาขาคนนะครับ
มันเป็นมุมตกกระทบของแสงใช่ไหมครับพี่ออส
อืม
โอ้โหขอบพระคุณมากเลยนะครับซึ่ง
คุณรู้จักเหรอ
รู้จักครับสนิทเลยนะครับกับคุณอ๊อดบัณฑิตทองดีเนี่ยขอบคุณมากเลยนะฮะได้เห็นหน้าแล้วแหมหายคิดถึงด้วยนะครับ
จ้านะครับ
จมูกนี่ทรงเดิมเลยนะ
เออครับ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง